โชครถแห่ประกาศเทงานคู่บอลเชิญยิ้ม ห้าสิบ คิวยกเลิกหมด ยุติบทบาททั้งหมด ผู้จัดการบอลเชิญยิ้มถามว่าทำแบบนี้เพื่ออะไร ทำโชคเสียหายมหาศาลรับผิดชอบไหวไหม จากกระแสดราม่ามากมายระหว่างโชคมงคล หรือโชครถแห่นักร้องชื่อดัง กับบอลเชิญยิ้ม เดินทางมาจุดที่โชคต้องออกมาประกาศขอยกเลิกงาน ที่รับคู่ไว้กับพี่บอลเชิญยิ้มกว่า ห้าสิบ คิวทั้งหมดแล้วโดยเจ้าตัวโชคเนี่ยได้ลงคลิปผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว โดยระบุว่าขออนุญาตมาแจ้งข่าวเนื่องจากกระแสสังคมดราม่าที่เกิดขึ้นตอนนี้ ผมขอยุติบทบาทงานคู่ทั้งหมดที่รับงานกับพี่บอลเชิญยิ้ม เนื่องจากผมได้รับแรงกดดันจากทางสังคม และการแสดงบนเวที จึงทำให้ผมไม่สามารถแสดงต่อได้จริงๆ ผมต้องกราบขอโทษเจ้าภาพ ผู้จัดงานและเจ้าของร้านทุกๆท่านที่ไม่สามารถทำการแสดงต่อไปได้ส่วนงานเดี่ยวที่ผมรับไว้ผมจะทำให้เต็มที่และดีที่สุด ให้สมกับที่พี่ๆทุกคนได้ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาดูผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้าใจและเห็นใจ และขอบคุณกำลังใจจากพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนด้วย เรามีคลิปที่หนุ่มโชคเนี่ยได้ออกมาประกาศยกเลิกงานคู่ทั้งหมดไปฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมโชคมงคล วันนี้ผมขออนุญาตมาแจ้งข่าว เนื่องจากกระแสดราม่าที่เกิดขึ้นตอนนี้ ผมขอยุติบทบาทงานคู่ทั้งหมดที่รับกับพี่บอล ห้าสิบ กว่าคิว เนื่องจากผมได้รับแรงกดดันจากทางสังคม และการแสดงบนเวที จึงทำให้ผมไม่สามารถที่จะแสดงต่อได้จริงๆ ผมต้องกราบขอโทษเจ้าภาพ และผู้จัดงานเจ้าของร้านทุกๆท่านที่ไม่สามารถไปทำการแสดงต่อได้ ส่วนงานเดี่ยวที่ผมรับไว้ ผมจะทำให้เต็มที่และดีที่สุด ให้สมกับพี่ๆทุกคนซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาดูผม และส่วนงานคู่กับพี่บอลผมขอยุติบทบาทตั้งแต่วันนี้ เป็นต้นไปขอบคุณทุกท่านที่เข้าใจและเห็นใจ และขอบคุณกำลังใจจากพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคน ขอบคุณและสวัสดีครับ
ต่อมาเนี่ยทางด้านดอนพัชรากรผู้จัดการของพี่บอลเชิญยิ้มได้ออกมาโพสต์หลังจากที่หนุ่มโชคเนี่ยออกมาประกาศยุติงานคู่บอลทั้งหมดว่าขออนุญาตนะคะผมขอถามหน่อยนะคุณแค่อัดคลิปออกมาขอยุติบทบาทงานคู่ทั้งหมดเพราะทนกระแสสังคมกดดันของสังคมไม่ได้แต่กลับยืนยันว่างานเดี่ยวยังคงจะไปแสดงคุณคิดได้แค่นี้จริงๆหรอครับแล้วความเสียหายการเสียชื่อเสียงการเสียเครดิตของเจ้าภาพผู้จัดงานเจ้าของร้านเอเจนซี่จัดหา organizer จัดงานคอนเสิร์ตที่จับจองคิวงานคู่ไว้ล่ะคุณไม่รับผิดชอบเลยเจ้าภาพผู้จัดงานเขาลงทุนประมูลงานกี่ล้านเขาต้องรับเป้าสินค้าสปอนเซอร์กี่แสนเขาต้องลงทุนจ่ายค่าจองเช่าสถานที่เขาจ่ายค่าจองเวทีเขาจ่ายค่าจองเครื่องเสียงเขาจ่ายค่ารั้วเขาจ่ายค่าเครื่องปั่นไฟเขาจ่ายค่าป้ายโปรโมทเขาจ่ายค่ายิง ad โปรโมทเขาจ่ายค่าสื่อโฆษณาเขาจ่ายค่าจองโรงแรมที่พักล่วงหน้าเขาจ่ายค่าตั๋วเครื่องบินล่วงหน้าเขาจ่ายค่าจองรถตู้รับส่งเขาจ่ายค่าการดูแลความปลอดภัยเจ้าภาพผู้จัดงานต้องเสียหายเท่าไหร่คุณสนใจและใส่ใจบ้างไหมแฮชแท็กคุณไม่คิดจะรับผิดชอบความเสียหายเลยหรอ วงการศิลปินและคอนเสิร์ตไม่ใช่การเล่นเป็นเด็กเล่นขายของนะที่เล่นเบื่อก็เททิ้งพอเล่นไม่สนุกก็เลิกการกระทำของคุณกำลังสร้างความเสียหายมากมายมหาศาลกระทบเป็นลูกโซ่ต่อวงการศิลปินและคอนเสิร์ตถ้าหากว่าเจ้าภาพผู้จัดงานเจ้าของร้านฟ้องร้องค่าเสียหายคุณพร้อมไหมคุณจะรับไหวไหมแฮชแท็กตั้งสติถามตัวเองก่อนนะว่าคุณพร้อมรับผิดชอบความเสียหายจากการกระทำของคุณหรือยังส่วนความเสียหายและการเสียชื่อเสียงบริษัทผมอันเกิดจากการกระทำของคุณนั้นผมขออนุญาตรอความเห็นของลูกค้าคือผู้จัดงานเจ้าภาพเจ้าของร้านก่อนแล้วกันนะครับผมไม่ห้ามและไม่ล้างที่คุณจะยุติบทบาทคิวคู่ทั้งหมดนะแต่รบกวนคุณช่วยแสดงความรับผิดชอบต่อความเสียหายด้วยขณะที่บอลเชิญยิ้มได้แชร์โพสต์ของพี่ดอนพร้อมระบุข้อความด้วยว่าคุณทำแบบนี้เพื่องานเดี่ยวไปได้ผมว่าจะไม่อะไรแล้วนะสงสารพี่ดอนมากเหนื่อยอีกแล้วท่ามกลางแฟนคลับแห่เข้ามาให้กำลังใจอย่างเป็นจำนวนมากเป็นไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับเรื่องราวของโชคโชคมงคลหรือโชครถแห่ที่ออกมาประกาศขอยุติบทบาทงานคู่ทั้งหมดกับพี่บอลเชิญยิ้มงานนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าทางด้านผู้จัดการของพี่บอลเชิญยิ้มเนี่ยได้ออกมาบอกว่าได้รับความเสียหายอย่างมหาศาลเลยทีเดียวแล้วเขาเนี่ยก็ต้องรอความคิดเห็นจากลูกค้าจากเจ้าภาพที่จ้างว่าจะให้รับผิดชอบอย่างไรบ้างหรือได้รับความเสียหายอย่างไรก็ต้องมารอติดตามดูกันว่าเรื่องนี้เนี่ยจะไปต่ออย่างไรกันค่ะยังไงทางมาดามเม้าท์เนี่ยก็จะมาอัปเดตข่าวสารมาให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ